สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าสายๆของวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นะครับ พอดีเช้านี้เดินมาเก็บข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็เลย บรรยากาศแห้งแล้วในสวนก็ไม่ได้แห้งแล้วเมื่อวานนี้ก็ฝนตก วันนี้ก็อาจจะตกอยู่ ก็ถือว่าเวลานี้ฝนไม่ตก ก็พามาเดินดูพัฒนาไม้ไปด้วยกันนะครับ ไม้ถ้าท่านใดชอบสไตล์ สวนๆบ้านๆนะฮะ มีหลากหลายแนวหลายแบบ ให้สังเกต ก็สามารถติดตามดูได้นะฮะ ด้านหน้าผมก็จะเป็น ไม้ฮอลแลนด์แนวปะการัง สวยงามนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวผมเอง นะ ความสวยงามหรือว่าความชอบส่วนตัวไม่สามารถที่จะ ไปบังคับกันได้ว่า ไม่สวยหรือสวย แบบนี้จะต้องสวย แบบนี้คือ บังคับคนอื่นให้ชอบตามประมาณนี้มันไม่ได้นะครับ ผมชอบส่วนตัว <laughs> ผมก็เลยสะสมเห็นไหม ดูกิ่งพุ่มแน่น คือตอนที่เขาไม่สวยเขาก็ไม่สวย ตอนที่เขายังไม่ฟื้นแต่ถ้าตอนเขาฟื้นมานี่ก็โอ้อลังการนะครับ ไม้แบบนี้ผมชอบนะฮะ แน่นๆแบบนี้ ดอกออกมาแดงๆแบบนี้ ถ้า นึกภาพนะฮะ แล้วไปอยู่ ในสถานที่ที่เหมาะสม สวยๆนะครับเป็นการ ประดับประดา ใส่กระถางดีๆ ขาตั้งดีๆ หน้าร้าน โดดเด่นนะครับ เวลามีได้ รับแดดรอบด้าน พุ่มดอกออกมา อดใจไม่ได้ที่คนเขาเดินผ่านไปผ่านมา เขาจะมาดู เขาจะมาสังเกต เฮ้ย มันต้นอะไร นี่มันอะไร มันเหมือน ดอกออกมาแดงๆ เหมือนเม็ดพริก ถ้าว่าชวนชมทำไมไม่เหมือนที่บ้านฉัน เห็นไหมมันจะมีเสน่ห์ของเขาแบบนี้ ไม้แนวนี้ถึงดอกไม่ออกมา เขาก็ยังมีความสวยงามโดยอัตลักษณ์ของเขาทั้งกิ่งทั้งอะไรประมาณ ผมก็เลยชอบสะสมนะครับ พามาดูเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นกระปุกทอง ผมก็จะตัดทดพยายามทำนะฮะทำด้วยความชอบทำสร้างพุ่มสร้าง ทรงนะครับ นี่เห็นไหม โดนฝนหนักๆก็จะเป็นไอ้ราน้ำค้างเลย สร้างมั่นนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมเจอมาบ่อยนะครับ อยู่กับไม้มาบ่อยแม่มั่น คุณผู้ชมดูครับ พูนะพูนะพูนะ โอ้ ของแท้ของแท้ น่าจะเป็นงูสิงนะครับ น่าจะเป็นงูสิง งูสิงผมอนุรักษ์เขาไว้ ผมไม่ทำลายเขานะฮะ โอ้ ของแท้ ของแท้ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ด้วยกัน พูดนะ พูดนะ ดูร่องรอยนะฮะ โอ้ น่าตัวใหญ่ยาวนะฮะ ดูร่องรอย โอ้ เขาทา เขาทา <laughs> เอาว่ากันไป ไม้ต้นเล็กแบบนี้นะฮะ เวลาเขาเจอไอ้พวกใด ราน้ำค้างตัวเนี้ย มันก็ธรรมดา มันเจอฝน ฝนน่ะ มันไม่ใช่น้ำที่สะอาดนะ มันก็เอาอะไรมาด้วย ทุกอย่างก็เจอก็ปล่อยไปนะครับ ยังไงก็ไม่ตาย สำรวจของผมนะ ที่สวนผมนะ แต่ก็ ไม่อยากให้ท่านกังวลเวลาเจอแบบนี้ เอ๊ะ ทำยังไงจะทำยังไง สร้างมันนะครับ สร้างมัน แต่ถ้าเราไปเล่นมากมันก็อาจจะมีผลกระทบ กำลังมานะครับ ไม้ดอก หลายตัวอยู่นะ ฝั่งนู้นก็ใช่ เดี๋ยวพาไปดู หญ้ารกรุงรังนะฮะ จุดนี้ก็เดิน นี่ ถ้ามาแบบนี้ บันเทิงนะครับ ถ้ามาแบบนี้บันเทิง หลายตัวอยู่นะครับ ที่เพาะไว้ก็ยังไม่ได้แยก พาเดินดู อย่างไอเนี่ย ก็เป็นไม้หัวฟูนะครับ ตระกูลฮอลแลนด์นั่นแหละ หัวฟูผมเจอไม่ได้แต่ผมจะชอบเอามาแต่ง แต่ถ้าเราไม่แต่งมันจะ เป็นทรงคนละเรื่องนะ อย่างเนี้ย เห็นไหม เขาจะมีกิ่งเนี้ย เขาชี้นู่นไปทางนู้น มันย้อนสอน มันจะมีกิ่งย้อนสอนเยอะมาก แล้วก็ตัดนี้ ตัดทีนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ลวดก็ได้ เชือกก็ได้ใช่ไหม ลวดก็จะดีนะ ล้างมาเลยนะครับตัวนี้ ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะ 1 2 3เนี่ย ก็จะเริ่ม balance กันแบบนี้ ตัวนี้ก็เหวี่ยง ตัวนี้ก็จะเหวี่ยงออกมาทางนี้นะครับ อย่างตัวนี้กิ่งมันไปไม่เอา เราก็เอากิ่ง สาขาย่อยเขา เราก็เหวี่ยงออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหวี่ยงเหวี่ยง ตัวนี้ก็เหวี่ยง ตัวนี้ก็เหวี่ยงออกมาแบบนี้ ทีนี้เข้าลวดเหวี่ยงนี้ แล้วค่อยมาไล่ทดพุ่ม มันก็จะสวยแล้วก็เป็นไม้ หัวโขดแบบนี้นะครับ แต่มันใช้เวลาการทำ เขาเรียกว่า คนทำไม้นะฮะ สามารถทำให้ไม้ที่ขี้เหร่ ไม่น่าดูออกมาสวยงามได้ อันนี้ต่างหากเขาเรียกว่าฝีมือนะฮะ บ่แม่นว่าเลี้ยงให้ใหญ่ซื่อเด้ เหมือนแบบเนี้ย เมื่อก่อนสามง่ามใช่ไหม นี่ผมทาปูนซีเมนต์เห็นไหม เน่าไหมครับ มันก็ประมาณนี้แหละ อยู่ได้นะครับ ผมเคยทำแบบไหนผมทำแบบนั้นนะ ไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นหรอก มันเป็นสามง่าม มีตัวนี้ มีตัวนี้ผมก็ตัดออกก็กลายเป็น โคนคู่ ทีนี้โคนคู่ เนื่องจากตัวเขาเป็นไม้ยักษ์ตระกูลยักษ์บ้านวัดยักษ์ซาอุเนี่ย ดูนะฮะกำลังกินตัวแตก โครงสร้างเขาจะแข็งแรง แล้วเราก็เลือกเอานะฮะว่าเราจะเสียบอะไรเสียบ ส่วนวิธีการเสียบก็ต้องเสียบให้สวยให้ balance ให้พอดีนั้นก็จะเป็นการวัดฝีมืออีกนะครับบ่แม่นว่าเสียบติดแล้วก็ว่า ทำไม้ประมาณนั้นมันก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับหนึ่ง แต่ยังไงก็ต้องเสียบให้ติดก่อน <laughs> เสียบให้ติดต่อไปก็ต้องเสียบให้สวยนะครับแล้วก็จัดทรงให้มันพอดี ถึง ฝีมือสุดๆก็คือเนียนกิ๊บนะฮะจับไม่ได้เลยว่าเป็นไม้เสียบประมาณนั้น ก็เป็นการแต่ง ตัวแต่งองค์ทรงเครื่องเอาต้นไม้นะอยากได้แบบไหน เหมือนอันนี้เมื่อก่อนผมเสียบกรุงเก่าแล้วผม ดูแล้วกรุงเก่ามันติดช้ามันจะ ไม่ทันใจผมก็เลยเอาเพชรภูเวียงมาเสียบตอนเสียบแรกๆก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างแผลอ้าบ้างนะฮะแล้วก็กิ่งก็ชี้ เบี้ยวนะครับไปผมก็ใช้ลวดบังคับเขานะ แบบเนี้ยทำไปทำมาเขาก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเพราะว่า ไม้มันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับมันจะโตโตโตไปเรื่อยถึงวันหนึ่งแต่เราก็ช่วยเขาหน่อยนะฮะกิ่งเขา โน้มไปยังไงก็ลวดล้าง ตรงนี้บ่าไม่สวยก็มีดเหลาจัดอะไรค่อยๆทำไปนะครับแต่ละต้นแต่ละต้นอันนี้คือการทำไม้ อันนี้เป็นถังทองที่ เอาตรงรับมาจากต้นตำรับแล้ว ไม้เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนดินนานไม่ได้บำรุงพอถอนปุ๊บมันมาอยู่กับเราก็ชะงัก สักหน่อยแล้วก็ เขาไม่ได้ดูดน้ำเลี้ยงไม่มีอาหารในลำต้นมันก็เริ่มทิ้งกิ่งพอทิ้งกิ่งก็สเปะสปะกิ่งใหญ่ๆเมน ขาดหลุดร่วงไปหมดเลยตอนนั้นที่ผมนำเสนอเนี่ย มีหลายท่านนะฮะทักขอแบ่งขอซื้อแต่ผม เรื่องขายไม้นี่แหละ บางท่านอาจจะมองว่าผมยิงไม่อยากหาให้หรืออะไรไม่ใช่นะครับถ้าไม้มันพอขายได้ก็ขายให้กัน ถ้ายังขายไม่ได้เช่นไม้ปลูกใหม่หรือมันไม่ฟื้นแล้วจะไปเกิดปัญหากับลูกค้าผมก็จะไม่ขายดีกว่าทะเลาะกันไปข้างหน้านะครับอย่างเนี้ยผมคงไม่ขายนะครับเพราะผมรู้มันจะเกิดอะไรเห็นไหมมันก็ร่วงแต่ เราก็ต้องมาสร้างใหม่ให้เขาฟื้นตอนนี้ยังไม่ฟื้นนะครับอย่างคนถามไม้อย่างเงี้ยขายไหม คือยังไงถ้าเป็นมือใหม่ที่เลี้ยงไม่เป็นไม่เข้าใจต้นไม้ ไม่รอดแน่นะครับอาจจะไปเน่าก็ได้ อันนี้ต้องเลี้ยงให้เขาฟื้นก่อนถ้าเขากินเขาก็จะแสดงอาการ แต่แบบเนี้ย ยังกินไม่เต็มที่นะครับ ส่วนกิ่งเนี้ยที่มันหลุดไปใช่ไหม ผมก็จะมาสร้างใหม่ก็จะเลี้ยงกิ่งนี้มาแทนเลี้ยงกิ่งนี้ให้มันยาวมาแทน อันนี้ก็ค่อยๆสอยออกเอา นะครับอันนี้มันย้อนสอนก็ได้นะ แต่มันใช้เวลานะครับเรื่องการเลี้ยงไม้นะมันใช้เวลา เนื่องจากฝนตกผมก็ไม่สามารถที่จะสั่งอิฐ เข้ามาได้นะครับรถอิฐเข้ามาก็จะติด สภาพก็จะเป็นแบบนี้รกรุงรังหน่อย เคลียร์ <coughs> เป็นวิวัฒนาการวัฏจักรของธรรมชาติมีการรก พามาดู หลายๆท่านถามเรื่องไม้ต้นใหญ่ ตัวนี้เป็นบ้านนากลายเป็นบ้านนาพลายแก้วนะ บ้านนาพลายแก้วมันก็จะมีทั้ง S1 ผสมด้วยเป็นบ้านนาใบป้อมๆแต่ดอกเขาสไตล์บ้านนาเกสรอาจแลบบ้างไม่แลบบ้าง บางครั้งออกมาแลบแต่แลบไม่มากนะครับ ติดฝัก ไม้ใหญ่ นี่แหละไอ้ขึ้นกระถาง80ได้ ให้ดูสวดทรงนะครับให้ดูสวดทรง <coughs> ขออภัยเมนอยู่นี่ เมียนอยู่นี่นะครับ เห็นไหม รากประมาณนี้เวียงเอา มันมี รุ่นพี่รุ่นน้องเขาอยู่หน้าบ้านนะครับตอนนี้ผมถอนไม้หน้าบ้านออกไว้เยอะอยู่ นี่นะครับ ถ้าอยู่ต่อนะอยู่ผมต่อผมก็จะ สอยกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ออกท่านก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7นะครับก็จะเป็น กิ่งเมียน7กิ่ง สวยงามเลื้อยแบบนี้นะฮะ คือแบบเนี้ยคือน้ำหนักผมยกแล้วเมื่อเช้านี้ก็พอไหวส่วนถ้าแพ็คก็รวบกิ่งได้ นะครับขึ้นกระถาง 80 แบบเต็มถ้าแผ่รากก็แผ่เต็มนะครับเลี้ยงไปสักพักรอบต่อไปก็ขึ้น1 เมตร ไม้ทรงนี้นะถ้าเลี้ยงแบบบำรุงก็จะใช้ไม่น้อยกว่า7 ปี ถ้าบำรุงเรื่อยๆนะ หมายถึงว่าเส้นทางระยะทางการเดินมาขนาดเนี้ยโตขนาดเนี้ย 7-8 ปีถ้าบำรุงเปลี่ยนดินบ่อยแต่ถ้า ไม่เปลี่ยนดิน ไอ้นี่มี10 ปีขึ้นนะครับมันก็เป็นการพิสูจน์ ระยะเวลานะ ต้นไม้นะ ต้นนี้ 4,000 นะครับแต่ขอค่าส่ง300ค่าวัสดุแพ็คค่าส่งคือหนัก แล้วผมแพ็คเองแล้วก็ใช้เวลาหน่อยไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บส่งเลยผมก็ต้องไปถอนแฝนไว้ล้างรากดีๆคัดรากดูเช็คดูนะครับ ก็จะแต่งรากไปให้ด้วยนะฮะเป็น 4,300 บาทมันเป็นบ้านนากลาย มันจะเหมือนบ้านนาถังทองนั่นแหละ บางท่านก็เรียกทาง พายแก้วหรืออะไรก็ว่ากันไปมาลองดูนะครับเอาไว้ให้นำเสนอพอดีมีหลายๆท่านถามเรื่องไม้ใหญ่มานะครับ แบบเนี้ยพอขายได้แต่ว่า บ้านนาผมก็มีแต่บ้านนาที่ เลี้ยงไว้ฟื้น ผมก็ยังไม่เปิดถ้าต้นไหนผมจะขายผมก็จะเปิดราคาเอาไว้นะครับก็คืออันนั้นพร้อมไปได้เพราะว่า เราก็ต้องรับประกันด้วยนะ แบบเนี้ยบ้านนานะครับบ้านนาแต่ ยังไม่ฟื้นไม่ได้นะครับ มีไอ้พวกนี้ก็บ้านนาไม่ฟื้นไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกัน กว่าจะฟื้นถ้าฟื้นผมจะรู้นะครับถ้าเขาฟื้นเขาจะแสดงอาการ อวบอิ่มเหมือนอันนี้กำลังกินกำลังเบ่งตัวแตกแต่ก็ยังไม่ใช่ถอนปุ๊บไปหรืออาจจะไปเป็นปัญหาอาจจะไปเน่าก็ได้ ให้เขากินก่อนฉ่ำน้ำอยู่เนี่ยฉ่ำน้ำอยู่เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันกำลังกินใบต้องอย่างน้อย3 รอบเพราะดิน ที่ผมทำเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ2 ปีเลยนะ ดินผมมันไม่ใช่ใบก้ามปูหมักมันจะเป็นดิน นั่นแหละไอ้ดำๆแบบนั้นแหละ แต่เขาจะย่อยไม่ค่อยหมด เพราะฉะนั้นถ้าเขาเหมาะก็คือจะเป็นน้ำหมักน้ำหมักก็จะไปช่วยย่อยปุ๊บมันก็จะกินแต่ตอนนี้เขากินอยู่เราอย่าไปเติมอะไรเดี๋ยวมันจะอ้วกแตก <laughs> อาการของไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ย มันไม่มีใบก็คือเขาสลัดใบแล้วเขาแทงมาใหม่แล้วเขาจะกินนะครับ บ้านนานะฮะเนี่ยกำลังเบ่งแตกแต่ยังไม่ฟื้น เพราะว่าถอนมาเนี่ยมัน ไม้ไม่ได้เปลี่ยนดินนาน ถ้าไม้ที่สมบูรณ์ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนดินใหม่ก็ยังใช่ อันนี้ก็ยังพอได้จะยกตัวอย่างแบบไหนดี ไม้ที่สมบูรณ์ มันก็มีแต่ ต้นเล็กเนาะ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนดินนะครับทั้งนั้น ไอเนี่ยแบบอย่างเงี้ยคือเบ่งกินเต็มที่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นลูกของราชินีแดงนะ คือเบ่งเต็มที่แล้วเบ่งจนกระถางจะแตกเนี่ย ได้แต่ก็ต้องเอาไปงดน้ำก่อน ถ้าไม่งดน้ำได้ไหมก็ได้ตัดใบแต่ความเสี่ยง ที่จะไปเน่าก็มี ก็ต้องดูอาการ บางต้นก็เป็นบางต้นก็ไม่เป็นนะเห็นไหม ไม่ตายตัวแล้วแต่ต้นไม้ว่ามันจะโดนอะไรเราไม่รู้หรอกมันดูดมันอะไรนะครับแต่ว่า ความเสี่ยงโอกาสที่จะเกิดแบบนู่นนี่นั่นมันมี เท่าที่ประสบการณ์ผม นะ เพราะว่าแต่ถ้าจะไปมองว่าเอ๊ะเคยทำแบบนั้นแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรทำแบบนั้นก็ไม่เห็นเป็นไร ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะ อ่ะประมาณนั้น เอาไปหอดใส่แล้วล่ะ14 นาทีไอ้ส่วนนี้ไอ้ลูก มันผมก็ไม่อยากจะเรียกว่าลูกกระทิงแดงอะเนาะ มันจะเป็นรุ่น พี่รุ่นน้องเขาผมใช้ชื่อไปก่อน ถ้าฝนไม่ตกนี่มาแน่นอนดอกมานะครับ เห็นไหมเขาก็จะเริ่มมาแบบนี้แหละ มาแบบนี้แหละ แต่ก็น่าจะ เหลือไม่เยอะนะครับจะหมดแล้วล่ะ ผม ต้องไป ต้องไปแยกต้นกล้ามาขึ้นใหม่พวกอันนี้ก็ต้องไปหาที่ไว้นะครับบางครั้งผมก็ ดูแลไม่ทันก็จะเปิดราคาแบ่งไป ถ้าต้นไหนดีก็จะอาจจะเล็กๆก็จะไปทำรากตะขาบหน่อยแต่รากตะขาบถ้าผมไม่มีเวลามาคัดมันก็จะเป็นสเปะสปะให้ผมอีก การทำไม้สวยหนึ่งต้นนี่ก็ สวยแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนเนาะมันก็ดูไม่ทัน ทำสวยเองดูเอง <laughs> เอา ก็ว่ากันไปนะฮะ โซนหน้าบ้านก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับโซนหลังบ้านก็ประมาณนี้ คือผมพื้นที่ผมไม่พอผมต้องกระจายไปอีกไปหาที่วางอีกนะ เอา พอดีโทรศัพท์สายเข้าแต่ยังไม่รับนะฮะ เดินมาก็ถอนหญ้าไปนะครับถอนหญ้าไปดู พุ่มทองไม่ใช่สิ อย่างปะล่ะ ถังทองก็เหลือแค่นี้นะครับเหลือแต่ฟอร์มไม่ได้สวยมาก เหลือแค่นี้แล้วน่าจะ ต้องอยู่ที่สวนแล้วแหละนะครับ เอาไว้ดูบ้าง ไซส์เขาเนี่ย ถ้าไปตัดทำรากตะขาบนะตอนนี้นี่ก็ มันก็ยังเล็กอยู่ส่วนตัวผมนะผมชอบไปทำตอนที่มันใหญ่ๆหรือตอนที่มันโตๆแล้วค่อยไป ตัดรากธรรมชาติเขาก็ได้ตัดก้นเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาแตกรอบข้างผมจะชอบทำแบบนั้น หรือให้โตแล้วก็แผ่รากก็จะไปแบบนั้น แต่การทำรากตะขาบถ้าทำได้สวยมันก็สวย แต่สุดท้ายก็ต้องไปดูตอนเขาโตเหมือนเดิมนะครับมันจะโตไปแบบไหนอ่ะ มันก็จะเป็นหนวดหนวดเป็นรุงรังเป็นแล้วก็ไม่มีคอมีกิ่งก็ประมาณนั้นแหละ นี่เห็นไหมไม้หัวฟูนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะเอามาดูผมชอบผมสะสมถ้าผมเจอนะ เจอผมจะซื้อมาเก็บ แต่นี้โทนดอก ชมพู <laughs> ผมชอบส่วนตัวนะอันนี้ก็พามาดูไว้เป็น อะไรแปลกๆไปนะ จริงๆไม้โซนพวกนี้ไม้สีไม้อะไรอยู่ทางภาคกลางนะครับเยอะ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะฮะ ดูไม้เขาก็อ้วนท้วนสมบูรณ์สวยนะครับเขาบำรุง สวยงามชอบดูเหมือนกัน อ่ะพอดีลูกชายมาเอื้อนไปกินข้าว ท้ายๆนะฮะก็พามาดูนี่ ชื่อว่าสุธาสิน มี คุณพี่สุนีนะครับท่านชอบ มากอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ผมก็ย้ายมาจากกระถางแล้วก็ถือว่ามาลงดิน คือให้ดูนะครับการเลี้ยงไม้แบบนี้ มันก็มาจากไม้ ญี่ปุ่นแบบนี้ เอาตรงๆแบบนี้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  ไอ้ยืดๆสูงๆอะไรแบบนี้แหละนะครับ ผมก็เลี้ยงเขามาพอเลี้ยงเขามาเขาโตก็เปลี่ยนแต่ทีนี้ผม พามาแนะนำดูนะฮะว่าไม้แบบนี้ข้อดีก็คือ ดอกเขาโทนขาวโทนอะไรอันนั้นเป็นเรื่องราวของดอก แต่ความสูงของเขาเขาจะสุดเท่านี้ เราเบรกเขาได้เพราะกิ่ง เขาแตกแล้วพุ่มเขาอยู่เราเบรกเขาไว้แค่นี้ความสูงนะ ต่อไปก็คือความอ้วนนะแตนมาแล้วโอ้ยหางแตนมาแล้วตายแท้ผม ต่อไปก็เลี้ยงให้ลำต้นเขาอ้วนๆอ้วนๆก็คือสรุปแล้วสูงประมาณ1.80 เมตร 60 80อะไรก็ว่ากันไป ไม่เปลืองกระถางนะครับ แล้วออกดอกมาดีบึ้มขนาดเนี้ย สวยงาม ก็ไม่เปลืองกระถางก็เป็นไม้อีกทรงแบบเนี้ยที่ น่าสนใจนะแต่ถ้าไม้เสียบท่านจะต้องดูแลเขาหน่อยเรื่องกิ่งเขายืดท่านต้องไปไล่ไปทดไป ถ้าอยากมีดอกนะถ้าอยากดูดอกเขาก็ต้องบำรุงเขาถ้าไม่บำรุงเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ส่วนนี้แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ก็กำลังจะระเบิดบึ้มที่นี่แหละ <laughs> แม่พันธุ์ญี่ปุ่นดำเอานะฮะ เดินไปเดินมา ก็ทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ขายจ้อยเปิดไว้ที่ต้นใหญ่นั่นแหละพาเดิน ดูพัฒนาการไม้พวกนี้ก็ยังไม่ได้จัดเพราะการจัดผมต้องไปขนไม้ใส่รถมาเดี๋ยวรถมันจะมาติดลม เนี่ยเป็นยักษ์ที่ ดอกดีนะดอกดกผมก็เฝ้าดูแล้วดูอีกยังไม่เห็นออกมาจัดๆสักทีแต่ว่า ก็เฝ้าดูเขานะเฝ้าดู หลายตัวบางครั้งการเลี้ยงไม้ของผมก็เป็นการเลี้ยงเพื่อ ความสุขของตัวเองนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนใคร อาจจะไม่ได้เป็นหลักการนะครับแล้วก็ ส่วนการขาย อาจจะดูเหมือน เย่อหยิ่งอะไรประมาณนี้เหมือนขายบ้างไม่ขายบ้างเหมือน อะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้ตามใจต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตามเหตุตามผลดีกว่าไปทะเลาะเนาะดีกว่าไปทะเลาะกันกับลูกค้า ถ้าพอเปิดราคาไปได้ถ้าผมไหวผมก็ขายนะครับในราคานั้นถ้าไม่ไหวก็ ไม่ได้ขายนะครับ <coughs> พวกนี้ก็บ้านนา เดี๋ยวมันจะมีบ้านนาดอกพวงอยู่แถวนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ย้ายมานะฮะมันมีบ้านนาที่ไม่ได้เปลี่ยนดินด้านบนอีกหลายต้นก็จะเอามาไม้เสียบก็ยังไม่ได้เสียบเยอะแยะมากมายนะครับผม อาจจะ เขาเรียกว่าการทำงานเกี่ยวกับไม้ผมอาจจะช้ากว่าท่านอื่นเยอะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่สวนตลอด ผมต้องทำงานนะครับวันปกติวันราชการเวลาราชการผมก็ต้องทำ แล้วก็เลิกงานค่ำๆหรือมืดอย่างเงี้ยมาก็ได้ทำแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลาแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นการดูแลไม้เยอะขนาดนี้ก็ต้อง แบบง่ายๆนะครับไม่มีพิธีรีตองเหมือนหลักการเหมือนท่านอื่นเท่าไหร่นะครับ อาจจะมองว่าบอดูแลไม้ไม่ดูแลไม้ขาดกันเนี่ยก็ เท่าที่เราไหว <laughs> ถ้าไม่ไหวก็สร้างมันถิ่มมันไปโลด นะครับ เอา21 นาทีแล้วไม้ก็ไม่ได้ขายอะไรเลย พาพูดคุยนะครับพาพูดคุยเดิน ดูโน่นนี่นั่นธรรมดาไป เพียต้นนี้ยักษ์นะใบเนี่ยโอ้โหพอๆกับ ใบจะเหมือนไอ้เพชรกรุงเก่านะแต่ว่าไม่ใช่ผมก็เลยเฝ้าดูไอ้ต้นนี้มันคืออะไรเนาะนะฮะปกติไม้ยักษ์ก็จะใบขนต้นนี้ดันเป็นแบบนี้ <coughs> ก็เป็นความสุขนะฮะการเห็นไม้แปลกขึ้นมาแล้วก็หยิบมา อันนี้ยังอยู่นะ เพชรภูเวียงตัวนี้680นะครับเพชรภูเวียงตัวนี้ ยังไงสวยแน่เบ่งเบ่งนะครับมันไม่อยู่แค่นี้หรอกกิ่งมันจะเบ่งโตปกติถ้า กิ่งเนี่ยมันจะโตกว่าต้นแม่อันนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้กิ่งมันเล็กให้ต้นแม่เขาใหญ่ก่อนพอถึงเวลาเขาโตเขาจะกลืนกันเนียนนะได้สวยเท่าไหร่วะ680เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วน ไอ้นี่ เท่าไหร่ ผมขาย900ใช่ไหม ใช่ไหม980เนาะกิ่งบ้านนา ขายเอาฟอร์มเอาสวยเนาะเป็นลำแบบนี้แล้วแตกแบบนี้มันหายาก ส่วนอันนี้เสียบเพชรพินทองต้นนี้ วันนั้น 1,200 วันนี้ 1,100 นะครับสูงๆเอาแค่นี้ก่อนนะครับจะได้ไปทำธุระหลายอย่างสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้อง ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ